สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ ที่รับชมผ่านไลฟ์สดของเราค่ะ ใน Facebook Fanpage ของกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นกปทนะคะ ดิฉันดีเจมนนี่ค่ะมณิตาดิสถานนะคะ วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ ซึ่งในวันนี้เองนะคะ เราจะมาพูดคุยในประเด็นหัวข้อที่น่าสนใจหลากหลายหัวข้อเลยทีเดียวค่ะ ประเด็นหลักๆในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Next Step ระบบหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ สี่ หัวข้อหลักๆนะคะ กับ เจ็ด ท่านผู้มากด้วยประสบการณ์ และก็มากด้วยความสามารถนะคะ หัวข้อแรกของเรานะคะที่จะพูดถึงในวันนี้ นั่นก็คือทางด้านของ vision การจัดระบบหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น ทิศทางนโยบาย หรือก้าวต่อไปของระบบหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นค่ะ หัวข้อที่สองนะคะนั่นก็คือ expectation นะคะสร้างระบบหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นอย่างยั่งยืน หรือโอกาสและอนาคตของการสร้างระบบหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นให้ยั่งยืนนั่นเองค่ะ หัวข้อที่สามนะคะนั่นก็คือ contributor นะคะการสนับสนุนเชิงนโยบายหรือบทบาทในการหนุนเสริม ในการหนุนเสริมสร้างนะคะความเข้มแข็งในการขับเคลื่อนระบบหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นค่ะ และหัวข้อสุดท้ายในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Mission Local Health Purchase ค่ะ หรือการผลักดันให้ท้องถิ่นเป็นผู้ซื้อบริการสุขภาพอาทิเช่น Health Passport สำหรับเด็กหญิงตั้งครรภ์นั่นเองนะคะ ซึ่งแต่ละประเด็นในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจเยอะแยะมากมาย แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังข้อมูลดีๆ แล้วก็สาระดีๆ กับทั้งหมด เจ็ด ท่านค่ะ มนเองอยากจะให้ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านไลฟ์สดนี้นะคะ ได้ร่วมสนุกแล้วก็ได้รับของรางวัลด้วยนะคะ เพียงท่านผู้ชมนะคะ สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์พร้อมกับตั้งเป็นสาธารณะนะคะสำหรับการไลฟ์ในครั้งนี้ คอมเมนต์แล้วก็แสดงความคิดเห็นในประเด็นที่ว่าท่านมีแนวทางอย่างไรในการขับเคลื่อนระบบหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นสำหรับเด็กหรือหญิงตั้งครรภ์อย่างยั่งยืนนะคะ อีกครั้งนะคะ ท่านมีแนวทางอย่างไรในการขับเคลื่อนระบบหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นสำหรับเด็กหรือหญิงตั้งครรภ์อย่างยั่งยืนค่ะ ซึ่งของรางวัลของเรานะคะก็จะมีทั้งหมดนะคะอยู่ ยี่สิบ รางวัลด้วยกันนะคะ ก็จะแบ่งไปเป็นมีหมวกนะคะ จากกปทแบบนี้ สิบ รางวัลนะคะ แล้วก็ ร่มนะคะ อีก สิบ รางวัลเช่นเดียวกัน นี่ไม่ได้กางให้ดูนะคะ แต่สวยมากค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเป็น Limited Edition มีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบ รางวัลเท่านั้นนะคะ ซึ่งผู้โชคดีในการดูไลฟ์สดในครั้งนี้กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ข้อความที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ซึ่งจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีผ่าน Facebook Fanpage ของกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นกปทในวันที่ ยี่สิบ กันยายน ในช่วงเวลา หกโมงเย็นหรือว่า สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเช็ครายชื่อตัวเองได้ใน Facebook Fanpage นะคะ ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ เอาละค่ะ ในช่วงนี้แน่นอนว่าเราจะมาพูดคุยกันในประเด็นที่น่าสนใจ นั่นก็คือ Next Step ระบบหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น ซึ่งในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากทั้งหมด เจ็ด ท่านที่มากประสบการณ์และก็มากด้วยความสามารถนะคะมนเองจะขออนุญาตแนะนำในแต่ละท่านให้ท่านผู้ชมได้รู้จักค่ะ ท่านแรกค่ะ ท่านเป็นเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ นายแพทย์จเด็จ ธรรมธัชอารีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านที่สองนะคะท่านเป็นนายกเทศมนตรีตำบลยางเนิ้งอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ คุณมนูญบูรณพัฒนาค่ะ ท่านยังเป็นประธานสันนิบาตภาคเหนือนะคะ ประธานสันนิบาตจังหวัดเชียงใหม่ และผู้ทรงคุณวุฒิกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ท่านที่สามนะคะท่านเป็นนายกเทศมนตรีตำบลบางปูอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ คุณธีรพลชุนเจริญค่ะ ท่านที่สี่นะคะท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบล มะเกลือเก่านะคะอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะ คุณเอกชัยพรหมพันใจค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านที่ห้านะคะท่านเป็นนายกเทศมนตรีเมืองปากพูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ คุณธนาวุฒิถาวรพลามค่ะ ท่านที่หกนะคะท่านเป็นนาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ท่านที่หกนะคะท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากแพรกนะคะอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีคุณปราโมทเพชรรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะ และสุดท้ายนะคะท่านเป็นรองเลขาธิการนะคะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ นายแพทย์อภิชาติรอดสมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งหมดเจ็ดท่านนะคะ เช็คสัญญาณนิดนึงทั้งเจ็ดท่านได้ยินชัดเจนนะคะ
ได้ยินครับ
นี่ครับ
ได้ยินชัดเจนนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความคิดเห็น ต้องบอกว่าแต่ละท่านก็จะมีประสบการณ์ในการทำงานค่อนข้างเยอะ มีแนวโน้มในเรื่องของอนาคต ในเรื่องของการประกันสุขภาพท้องถิ่นด้วยนะคะ ประเด็นนี้ค่ะที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือ Next Step ระบบหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น ซึ่งลำดับแรกคงจะคงได้เรียนถามทางด้านของนายแพทย์จเด็จ ธรรมธัชอารีก่อนเลยนะคะ ในฐานะที่ท่านเป็นเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในประเด็นที่ว่า vision การจัดระบบหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น ทิศทางนโยบายหรือว่าก้าวต่อไปของระบบหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นนี้ท่านมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะเรียนเชิญค่ะ
ก็ขอบคุณคุณมนนะครับแล้วก็กราบเรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายกเทศมนตรีและผู้รับเข้าร่วมเสวนาออนไลน์ทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ผมนายแพทย์จเด็จ ธรรมธัชอารีนะครับเป็นเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการว่าว่าผมมารับงานตั้งแต่วันที่สามเมษายนนะยังไม่ได้มีโอกาสได้แนะนำตัวจากทุกท่านนะครับเพราะว่าก็ยุ่งอยู่กับเรื่องโควิดอยู่
ค่ะ
ช่วงนี้ก็อาจจะเริ่มมีเวลาก็ ถือโอกาสมาพูดคุยกับพวกเรานะครับผมเองเนี่ยทำงานอยู่ที่สปสช.มาตั้งเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับตั้งแต่ก่อตั้งสปสช.ดังนั้นเรื่องกลไก เกี่ยวกับท้องถิ่นเนี่ยก็มีความ ได้ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกนะครับ
ค่ะ
ก็ขออนุญาตนำเสนอผ่านสไลด์นะครับก็ขอให้ทาง <coughs> ทีมงานช่วยกรุณาขึ้นสไลด์นิดหนึ่งนะครับผมเรียนนะครับว่าเรื่องที่เกี่ยวกับท้องถิ่นเนี่ยมันได้มีการบรรจุไว้อยู่ในพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับในมาตรา
ได้ค่ะ
สี่สิบเจ็ด ซึ่งในตอนแรกๆเนี่ยตั้งตอนที่เราเริ่มมาทำจัดตั้งสปสช.สไลด์ต่อไปนะครับ เราก็ต้องเรียนว่าสำนักงานเองเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับว่าเราจะทำอะไรกับไอ้มาตรา สี่สิบเจ็ด นี้นะครับก็บอกว่าให้ไปสร้างหลักประกันร่วมกันนะครับจนกระทั่งถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงจะเริ่ม มีการทำงานเป็นเริ่มเป็นรูปธรรมซึ่งตอนนั้นถ้าจำกันได้จะมีพรบ
ค่ะ
ขั้นตอนการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นนะครับซึ่งก็ทำคู่ขนานกันมาโดยหลักๆตอนนั้นเนี่ย ตัวระบบหลักประกันเองก็มองไปถึงเรื่องของการที่จะเอาพูดง่ายเอางบประมาณมารวมกันแล้วก็เอาการจัดการมาทำร่วมกันตอนนั้นก็ตั้งเป็นที่บอกว่าให้ชักชวนท้องถิ่นที่มีความสนอกสนใจเนี่ยเอางบประมาณที่มีอยู่มาตั้งเป็นเป็นกองทุนร่วมกันที่เรียกว่า กองทุนส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับแล้วก็ให้ท้องถิ่นเนี่ยได้ทำงานในรูปแบบที่เป็นกรรมการร่วมกันตัดสินใจในปัญหาของท่าน นี่ก็คือเป้าหมายตอนแรกที่ที่ทำร่วมกันนะครับสไลด์ต่อไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ รูปแบบมันก็ได้มีการพัฒนามาต่อเนื่องจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนาการทำงานออกมาในสามลักษณะ
ค่ะ
ลักษณะแรกที่เป็นกองทุนสุขภาพระดับท้องถิ่นเนี่ยตอนนี้เกือบจะเรียกว่า เจ็ดพัน กว่าแห่งเนี่ยมีกลไกการทำงานร่วมกันอยู่โดยลักษณะคือเอาเงิน ของสปช.ส่วนหนึ่งกับท้องถิ่นส่วนหนึ่งมาสมทบแล้วก็ทำงานร่วมกัน แล้วก็ได้มีการขยายไปสู่กองทุนฟื้นฟูจังหวัดที่ทำผ่านกลไกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และล่าสุดก็มีการทำงานผ่านกองทุนที่จะดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิงที่ติดบ้านติดเตียง อ่าอ่า อีกถึง หกพัน กว่าแห่งนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำอยู่นะครับใช้ต่อนะครับ ซึ่งในเรื่องของ กองทุน หลักประกันสุขภาพท้องถิ่นเนี่ยก็เน้นให้ท้องถิ่นทำ กิจกรรมโดยเท่าที่เราดูที่ผ่านมานะก็จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับโรคไม่ติดต่อเรื่องเด็กเรื่องผู้สูงอายุ และการแก้ปัญหาสุขภาพในพื้นที่นะครับอันนี้ก็เป็นที่ที่เราทำร่วมกันมานะครับต่อครับ สไลด์ต่อนะฮะ อันนี้ลักษณะการทำงานเนี่ยจะเห็นว่าสิ่งที่ เป็นหลักการเบื้องต้นตั้งแต่ทำงานกันมาก็คือหนึ่งเรื่องงบประมาณงบประมาณเนี่ยเราพยายามจะใช้งบประมาณส่วนหนึ่งของกองทุนหลักประกัน
ค่ะ
ร่วมกับงบประมาณส่วนหนึ่งของท้องถิ่น แล้วก็กระจายอำนาจในการตัดสินใจเนี่ยไปในรูปกรรมการโดยให้ท้องถิ่นเนี่ยได้เข้ามามีส่วนในการที่จะตัดสินใจ เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของกองทุนหลักประกันดังนั้น concept หรือว่าหลักการนี้เรายังคงใช้มาจนถึงปัจจุบันนะครับสไลด์ต่อนะครับ
ค่ะ
นี้ถ้าเราทบทวนประวัติศาสตร์นิดนึงเนี่ยจะเห็นอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า เราตั้งต้นพรบตั้งแต่ปีสี่ห้าแต่เรากว่าจะเริ่มดำเนินการเนี่ยเราทำปีสี่เก้า โดยทำเป็นลักษณะกับ กองทุนร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็มีการพัฒนาต่อมาในสไลด์ต่อไปนะครับก็มีการพัฒนาในปีห้าสี่ที่ทำในลักษณะของร่วมกับจังหวัดนะฮะในรูปของกองทุนฟื้นฟูจังหวัดซึ่งก็เน้นผู้พิการหรือว่า
อืม
ผู้ทุพพลภาพอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับต่อนะครับจนกระทั่งปีห้าเก้าก็ได้มีขยายไปสู่ ผู้สูงอายุหรือผู้ ที่มีภาวะพึ่งพิงนะฮะต่อนะฮะ ทีนี้ถ้าเรามองว่าในอนาคตเนี่ย เราจะเป็นอย่างไรตัวผมเองเนี่ยเมื่อมาคิดตอนที่ผมสมัครเลขาเนี่ยผมก็เริ่มคิดว่า เอ๊ะในเรื่องของท้องถิ่นเนี่ย เราจะมีบทบาทขยายยังไงผมคิดว่าอันหนึ่งที่เราควรจะขยายความก็คือตัวมาตราสี่สิบเจ็ดเนี่ยมันมีความสำคัญมาก เดิมเนี่ยเราเหมือนกับงบประมาณที่ตั้งที่จะทำงานร่วมกับท้องถิ่นเนี่ยเราเหมือนต้องไปไปแทรกอยู่ใน งบประมาณส่วนอื่นแต่ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปเนี่ย ทางสปสช.ก็ได้เสนอคณะกรรมการแล้วก็ครม.ก็มีมตินะครับว่าให้แยกเงินก้อนนี้ออกมาเลยเพื่อให้มาทำงานกับท้องถิ่นอย่างเป็นจริงเป็นจังเพราะฉะนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะเป็นปีเริ่มต้นใหม่
นั่นก็คือปีหน้านะคะ
ที่เราจะใช้งบประมาณที่เราได้รับมาเนี่ยขับเคลื่อนหลักประกันถามว่าเราจะไปทำอะไรฮะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งอ่ะตัวพรบหลักประกันเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเพิ่มการเข้าถึงและการคุ้มครองสิทธิ์ของประชาชน ดังนั้นกิจกรรมใดที่เกี่ยวกับด้านสุขภาพที่ทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการและไม่ล้มละลายจากการเจ็บป่วยเนี่ยย่อมเป็นเจตนารมณ์ของกองทุนที่ตั้งขึ้นแน่นอนนะครับดังนั้นเราอาจจะต้องมีการหารือร่วมกันซึ่งผมเชื่อว่านะครับพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ในท้องถิ่นเนี่ยเจตนารมณ์ตรงนี้ก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับโดยเฉพาะด้านสุขภาพเนี่ย
ค่ะ
ประชาชนในพื้นที่เข้าไม่ถึงบริการเนี่ยก็เป็นความเดือดร้อนของท่านด้วย นะถ้าท่านเพื่อนท่านอยู่ใกล้กว่าเราท่านจะทำงานง่ายกว่าเรา อันนึงที่เราคิดนะฮะแต่เราก็อาจจะลองแลกเปลี่ยนกันดูคือทำยังไงให้ท่านมีข้อมูลของผู้ที่มีสิทธิ์ในระบบทำยังไงให้ท่านสามารถที่จะรู้เป้าหมายได้นะครับ
อืม ค่ะ
อันนึงท้องถิ่นหลายส่วนเนี่ยท่านมีบริการที่ท่านท่านจัดได้เลยอย่างเช่นท่านมี หน่วยหรือศูนย์บริการสาธารณสุขของท่านบางที่มีโรงพยาบาลก็มีนะตรงเนี้ย วันก่อนที่เราคุยกันในคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพเนี่ย ก็มีข้อแนะนำนะว่าเอ๊ะทำไมท่านไม่เอาสปช.ไม่ไม่เอาหน่วยพวกนี้มา ช่วยงานด้วยอันนี้เราก็เลยจะทำแผนนะครับในการที่จะอยากจะต้องหารือกับพี่ๆทุกท่านนะครับว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมเอาหน่วยบริการที่มีของท้องถิ่นทั้งหมดมาช่วยกันจัดบริการด้วยเลยแล้วสปสช.ก็จะจัดกลไกในการสนับสนุนงบประมาณในเรื่องของค่าบริการสาธารณสุขต่อไปนะครับซึ่งการจัดบริการโดยท้องถิ่นเนี่ยมันจะรู้ปัญหาของท้องถิ่นมากกว่าสปช.อยู่ตรงกลางนี่มันบางทีไม่รู้นะครับดังนั้นตรงนี้ก็ต้องอาศัย พี่ๆหลายท่านในการท่านนายกช่วยกันดูให้เรานิดนึงว่าอะไรคือบริการ ตรงนี้ที่จะทำแต่ก็อยากจะเน้นนะครับว่าท้องถิ่นเนี่ยมีจุดได้เปรียบคือท่านถ้าสร้างกลไกการมีส่วนร่วมนี้ท่านได้เปรียบกว่าเราเยอะเพราะการที่ท่านทำงานในพื้นที่ถ้าเอาภาคประชาชนเข้ามาร่วมเอานู่นเอานี่มาร่วมเนี่ย มันเกิด การทำงานที่เป็นรูปธรรมแล้วผมคิดว่าก็เป็นสถานการณ์ที่สร้างวินวินก็คือ เราก็ได้ประชาชนก็ได้อันนี้ผมคิดว่าก็สมเจตนารมณ์ของพวกเรานั้นนี่คือทิศทางในอนาคตโดยที่สปสช.เองเนี่ยก็ได้มีการจัดเตรียมงบประมาณนะครับ แล้วก็มีการจัดโครงสร้างองค์กรใหม่โดยที่ผมก็ เชิญคุณหมออภิชาติเนี่ยซึ่งท่านอยู่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยท่านมาช่วยงานเรื่องนี้โดยเฉพาะซึ่งท่านมีความเชี่ยวชาญมีความสนิทสนมกับท้องถิ่นอย่างมากก็นี่คือเจตจำนงนะของสปช.นะครับที่จะทำงานร่วมกับพี่ๆนะครับสไลด์ต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นท้องถิ่นอันหนึ่งที่เรามีโจทย์ที่อาจจะรบกวนทางนายกหรือว่าทุกท่านช่วยกันคิดคือไอ้เงินกองทุนของเราเนี่ยทุกๆปีเนี่ยมันมีเหลืออยู่จำนวนมากพอสมควรนะ สองพัน กว่าล้าน สามพัน ล้านมันก็ถูกคอรหาว่าเอ๊ะทำไมใช้เงินไม่หมดแต่ไปดูรายละเอียดมันอาจจะมีประเด็นนะก็อาจจะฝากประเด็นตรงนี้ให้พวกเราช่วยกันคิดอีกนิดหนึ่งนะครับสไลด์ต่อไปนะครับ
เรียนเรียนถามคุณหมอนิดนึงได้ไหมคะ
อันนึง ครับ
คุณหมอคะตั้งแต่ทำงานมา
ครับ เชิญครับ
เรามีอุปสรรคอะไรไหมคะ
อุปสรรคสำคัญส่วนหนึ่งที่เป็นอุปสรรคใหญ่จริงๆเท่าที่ผมนั่นคือว่าท้องถิ่นเนี่ยมีกระบวนการที่ถูกตรวจสอบแล้วก็ทำให้มันมีความชะงักงันของการตัดสินใจในการขับเคลื่อนงานกองทุนท้องถิ่นแต่วันนี้ผมคิดว่าสถานการณ์เป็นใจอย่างยิ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยตรวจสอบนโยบาย กลไกและผมเชื่อว่าการเมืองในอนาคตเนี่ยจะต้องมุ่งเน้นมาอย่างท้องถิ่นอย่างแน่นอนดังนั้นก็ผมฝากท่านนายกทุกท่านนะครับ ขอให้ใช้กลไกสปช.เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนงานของท่าน ผมก็ได้ท่านก็ได้นะครับหลักประชาชนได้อย่างเงี้ยผมคิดว่าถ้าเราสร้างสถานการณ์นี้ได้เนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นอุปสรรคที่เคยมีมาเช่นระบบการตรวจสอบอะไรเนี่ยเราพยายามแก้ปัญหากับกระทรวงมหาดไทยหรือว่าหน่วยงานต่างๆก็อย่างที่ เมื่อวันที่ห้าสิงหานะครับท่านรองนายกวิษณุร่วมกับท่านอธิบดีกรมสนับสนุนกองกองสนับสนุนท้องถิ่นนะท่านแล้วก็ผมแล้วก็หลายหน่วยงานนะครับก็ไปลงนามร่วมกันในการที่จะทำงานผ่าน
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู ว่าเอ๊ะในเรื่องโควิดเนี่ย Home Isolation Community Isolation เนี่ยมันควรจะเป็นบทบาทของท้องถิ่นนะในการจัด
อืม
แล้วเมื่อล่าสุดเมื่อสองวันก่อนก็ลงไปที่นครสวรรค์ไปดูเนี่ยท้องถิ่นนี่มีศักยภาพมากในการที่จะจัดกลไกจัดโครงสร้างหน่วยบริการเนี่ยบางทีให้ไปจัดจัดไม่ไหวแล้วครับ ท้องถิ่นจะมีบทบาทดังนั้นผมคิดว่าตรงนี้เป็นจุดสำคัญว่าโควิดอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราเห็นโอกาสในการทำงานร่วมกับท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัดนะระดับตำบลอำเภอเทศบาลเนี่ยอันนี้ผมก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมีความมั่นใจนะครับวาระผมอยู่สี่ปีผมมีความมั่นใจว่าผมพร้อมสนับสนุนในการขับเคลื่อนการทำงานให้เกิดกลไกที่เป็นที่ยั่งยืนในการทำงานในอนาคตกลไกงบประมาณที่จะสนับสนุนลงไปและบุคลากรที่มีความสามารถที่จะเติมลงไปผมว่านี่คืออนาคตของระบบหลักประกันสุขภาพในท้องถิ่นครับก็ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะนี่คือหัวใจสำคัญนะคะของการ มีระบบหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นนั่นก็คือประชาชนนะคะทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยอยู่ดีกินดีนะคะและที่สำคัญเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนั่นเองค่ะนี่คือที่ผ่านมาของการทำงานของท่านนะคะทั้งในอดีตปัจจุบันแล้วก็แนวโน้มในอนาคตนะคะ